สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพยากรณ์ทำนาย แนวทางของดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนี่นะครับคือผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนว่าดวงของท่านในเดือนมกราคม 2564 จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนะครับซึ่งในเดือนมกราคม 2564 นี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในวันที่ 6 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนูนะครับวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกรวันที่ 20 ดาวเกตย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ 30 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมังกรซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีคือดาวอังคารและก็ดาวเสาร์ส่วนดาวที่ให้โทษ นะครับหรือเป็นนิจ ก็คือดาวพฤหัสและดาวราหูซึ่งจะส่งผลต่อชาวราศีพฤษภยังไงนั้นเรามาดูนะครับในด้านแรก ในเรื่องของการเงิน นะครับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม 2564 ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธดาวพุธก็ไปสถิตในภพสุภะในราศีมังกรคือกระดุมพระไปสุภะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงต้อนรับปีใหม่คือในเดือนมกราคมนี้นะครับ การเงินมีความมั่นคง มั่งคั่งในเรื่องทรัพย์สินเงินทองจะคิดจะทำสิ่งใด นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์เป็นติวเตอร์หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสอนหนังสือ จะส่งผลดีในเรื่องของการเงิน นะจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินของท่าน นอกจากนี้นะครับ การเงินของชาวราศีพฤษภนี่นะครับนอกจากจะได้มาเกี่ยวกับพวกนี้แล้วก็ได้มาจาก ชื่อเสียงเกียรติยศของท่าน การติดต่อกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศและนะครับถ้าชาวราศีพฤษภ มีการเปิดกิจการหรือทำธุรกิจเริ่มต้นขึ้นมานะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ที่คอยสนับสนุนในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของทุนให้กับท่าน ถือว่าต้อนรับปีใหม่ได้ดีมากสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับต้อนรับปีใหม่ได้ดีมากการเงินราบรื่นไม่มีปัญหามีคนช่วยอุปถัมภ์ในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของทุนในการเริ่มต้นทำธุรกิจในการเปิดกิจการนะครับถือว่าไปได้ดีมากนะครับด้านที่ 1 ด้านการเงิน ด้านที่ 2 นะครับด้านที่ 2 ดวงการงานของชาวราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวราหูไปสถิตในภพตนุคือกรรมะไปตนุจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับในเดือนมกราคมนะครับช่วงต้อนรับปีใหม่ของท่านนี่แหละนะ ในเรื่องของการงานก็มีงานให้ทำอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา นะมีงานให้ทำอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาเป็นผู้ที่คือไม่ค่อยว่างจากการทำงานสักเท่าไหร่ มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนในการทำงาน การงานมีความเจริญก้าวหน้าการงานมีความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ นะครับเพราะชีวิตท่านในช่วงเดือนมกราคมนี้ท่านจะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานให้เวลากับการทำงานอย่างมากเลยทีเดียว นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เลยไปส่งผล นะส่งผลให้การประกอบอาชีพการงานของท่านนี่นะครับมันประสบความสำเร็จมันมีความเจริญก้าวหน้า นะ และคนที่ว่างงานตกงานยังไม่มีงานทำนี่นะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้งาน มีโอกาสที่เขาจะเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปทดลองงานในหน่วยงานในองค์กรในบริษัทที่ท่านไปสมัครงานไว้และมีโอกาสสูงที่จะได้เข้าทำงานในหน่วยงานในองค์กร นะครับที่ท่านต้องการ ก็ถือว่าในเดือนมกราคมนี้การเงินก็มาได้ดีการงานก็ไปได้สวยนะครับซึ่งถือว่าท่านจะมีความรักในการทำงานอย่างมากเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคม ต่อมานะครับในด้านที่3นะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้คือดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ หรือดาวเจ้าเรือนความรักนี่นะครับคือดาวอังคาร ดาวอังคารก็สถิตเป็นเกษตราธิบดี นะครับในภพวินาศในราศีเมษก็คือปัตตนิไปวินาศเพราะนั้น ด้วยความเป็นเกษตราธิบดีนี่นะครับมันก็ส่งผลให้ไอความเป็นภพวินาศเนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรมากเพราะนั้นก็จะส่งผลแต่ในเรื่องดีๆนะครับจะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของความรัก นะครับเป็นความรักที่ก็มีความมั่นคงนะครับความรัก ก็มักจะมีคู่แบบลับๆไม่เปิดเผยหรือได้คู่ครองเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดนะครับซึ่งเรามาดูนะครับสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวมีคนรักแล้ว ในเรื่องของความรักก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่3เข้ามาบ้าง แต่ด้วยความเป็นเกษตราธิบดีของดาวอังคารเนี่ยนะครับถ้าท่านอดทนอดกลั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะผ่านไปได้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้แยกย้ายกันอยู่สักพักในช่วงนี้นะในช่วงเดือนมกราคม นะครับ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่ครองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่เขามีลูกติดคือมีลูกมาก่อนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคนโสดจะต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจให้มากๆก่อนที่ท่านจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับ เรื่องสุดท้ายในคลิปนี้คือในเรื่องของสุขภาพ นะสุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับหลังจากที่ท่าน นะ มีโรคมีภัย มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน หรือได้รับอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ต่างๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในช่วงต้อนรับปีใหม่ เดือนมกราคมนี้สิ่งเหล่านี้จะดีขึ้น นะสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมาก็มีโอกาสมีแนวทางที่จะรักษาแก้ไขให้หายหรือบรรเทาให้ดีขึ้นได้ นะครับและไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ นะครับชาวราศีพฤษภนะท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองออกกำลังกายหมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายตัวเองอยู่ อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะนะในช่วงนี้ นะในช่วงนี้โควิด -19 นี่เริ่มจะกลับมาแล้วเพราะนั้น จะไปไหนมาไหนนะขอให้ชาวราศีพฤษภนี่นะครับหรือท่านผู้ชมผู้ฟังนี่นะครับก็ ใส่ หรือสวมหน้ากากอนามัย อยู่ตลอดเวลานะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา มัน ล้างมือ นะครับอย่างสม่ำเสมอ มันจะส่งผลให้สุขภาพของท่านร่างกายของท่านนี่นะแฮปปี้มีความสุขนะในเดือนมกราคม 2564 นี้ได้นะครับต้อนรับปีใหม่อย่างแฮปปี้มีความสุขในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกาย ที่สมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ชีวิตแฮปปี้มีความสุขเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ